รัฐฉานเป็นรัฐหนึ่งของเมียนมา ซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่ และชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ในประวัติศาสตร์ พื้นที่รัฐฉานเคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอาณาจักรล้านนาและสยาม แต่ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของเมียนมา ตามข้อตกลง ยุคอาณานิคมและกระบวนการรวมชาติของเมียนมาในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ แม้จะมีความใกล้ชิดทางวัฒนธรรม ภาษาและชาติพันธุ์กับไทย แต่ในทางปฏิบัติ การที่รัฐฉานจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและแทบเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากประเด็นเกี่ยวกับอธิปไตยของไทย ชาติพันธุ์ กรณีระหว่างประเทศ และท่าทีของรัฐบาลไทยและเมียนมา ต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นของคนไทยว่าเขาคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร ท่านแรกบอกว่าไม่ติดใจ หากได้เอกราชแล้วจะมาร่วมอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารและรัฐบาลไทยได้อนุมัติ ตามคำร้องขอ ปัจจุบันรักษาบ้านเมืองให้ได้รับเอกราช โดยนานาชาติรองรับ จะได้ไม่เกิดปัญหาแทรกซ้อนในอนาคต ท่านต่อมาบอกส่วนตัวผมนะ ยินดีต้อนรับจังหวัดที่ เจ็ดสิบแปด เชียงตุงครับ รออยู่นะ ท่านต่อมาบอกทำประชามติขอแยกเอกราช และไปแจ้งยัง ยู เอ็น สหประชาชาติ ให้เขาทำการรับรองและขอเข้าร่วมกับไทย หรือเป็นรัฐอารักขาของไทยก่อน สิบ ปี เพื่อปรับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ แล้วเข้าร่วมกับไทยเป็นประเทศเดียวกัน ติดแฮชแท็กยินดีครับ ท่านต่อมาบอกคนไทยใหญ่เหมือนลูกที่หลงกับพ่อแม่ที่ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอ คนไทยใหญ่ควรไปทำประชามติโดยให้ ยู เอ็น รองรับ แยกตัวเป็นอิสระจากพม่าให้ชัดเจน และประชามติเข้าร่วมกับไทย เท่านี้แหละคนไทยใหญ่ก็ได้เป็นคนไทยแล้ว สรุปขั้นตอน หนึ่ง จัดทำประชามติเข้าร่วมกับประเทศไทย สอง ถวายฎีกาต่อกษัตริย์ไทย ท่านต่อมาบอกยินดีต้อนรับด้วยความเต็มใจครับ ท่านต่อมาบอกว่าถ้ารัฐฉานแยกตัวเป็นอิสระจากพม่าได้ ทุกชนเผ่ายอมวางอาวุธ แล้วขอร่วมกับไทย ผมคนไทยคนหนึ่งยินดีต้อนรับ ท่านต่อมาบอก ให้ท่านผู้นำเจ้ายอดศึกพูดคุยรัฐบาลไทย และฝ่ายความมั่นคงของไทย คงเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบแปด ของไทย ท่านต่อมาบอกว่า หากมาเป็นจังหวัดน้องใหม่ของไทย จะเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก และเจริญแน่นอน ท่านนี้บอกยินดีต้อนรับพี่น้องไทยใหญ่ ท่านต่อมาบอกว่ามามาครับ ผมคนไทยยินดีต้อนรับ ผมคิดว่าพี่น้องคนไทยคงยินดีต้อนรับเช่นกัน ด้วยความยินดีครับ ขอให้สมปรารถนาครับ พี่น้องไทยใหญ่ ท่านต่อมาบอกยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ ท่านต่อมาบอก ต้องถามคนไทยผ่านประชาพิจารณ์ มติจากคนไทย หลังรัฐฉานได้เอกราชคืนจากพม่า และผ่านการรับรองจากองค์กรรับรองระหว่างประเทศซะก่อน ญี่ปุ่นเคยช่วยไทยเอารัฐฉานคืนมาได้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ถูกตีกลับโดยอังกฤษ หลังญี่ปุ่นแพ้สงคราม ส่วนตัวผมยินดีเพราะเชียงตุงเคยเป็นหนึ่งดินแดนสยาม ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า มาเลยครับถ้าจริงใจ ท่านต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับกลับสู่ประเทศไทย ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่ายินดีต้อนรับ แต่คนทั้งรัฐฉานต้องได้เป็นอิสระจากพม่าเสียก่อน ผู้นำที่มีอำนาจในรัฐฉานต้องไปร้องกับสหประชาชาติ ขอเป็นอิสระและขอแยกตัวออกจากพม่า เมื่อสหประชาชาติให้การรับรอง และประชาคมโลกยอมรับ และได้เป็นเอกราชแล้ว ให้ผู้นำในรัฐฉานมาคุยกับรัฐบาลไทย คงไม่นานเกินรอ ขอให้คนในรัฐฉานต้องเป็นหนึ่ง ก็แล้วกันเป็นไปได้แน่นอน ท่านต่อมาบอกว่ายินดีต้อนรับรวมประเทศพัฒนาไปด้วยกันครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า อยากให้รวมกันแต่คงยากมาก ที่ผู้นำแต่ละฝ่ายจะร่วมกัน เพราะเรื่องผลประโยชน์ ถ้าหลังยุคล่าอาณานิคมเมืองขึ้นของอังกฤษ และยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เจ้าไทยใหญ่ยอมรวมกับสยามไทยตอนนั้นจะง่ายกว่าตอนนี้ ท่านต่อมาบอกว่าถ้าจะเอาแค่เชียงตุงที่เคยเป็นของไทยก็ไม่น่าจะมีปัญหามากนักหรอก แต่หากจะเหมารวมทั้งรัฐฉานมันก็เกินไป ปัญหามันก็ต้องเยอะอยู่แล้ว ท่านต่อมาคิดว่าต้องได้รับเอกราชจากพม่าก่อน เมื่อไทยใหญ่เป็นอิสระ ไม่ขึ้นตรงกับพม่า และผู้นำไทยใหญ่มาเจรจากับรัฐบาลไทย เชื่อว่ารัฐไทยคนไทยจะยินดีต้อนรับนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ท่านนี้คิดเห็นว่ายินดีต้อนรับเราเป็นคนไทยเหมือนกัน เราพึ่งพาอาศัยกัน เราเจริญไปด้วยกัน ท่านต่อมาบอกว่ารัฐฉานใต้พูดไทยชัด ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่าส่วนตัวยินดีต้อนรับคนรัฐฉาน มารวมกันเป็นแผ่นดินเดียวกัน ขอให้รักสงบรักสันติ ก็มาอยู่ร่วมกัน ท่านต่อมาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดคนไทยทุกๆคนครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า อยากให้มารวมกันพัฒนาจังหวัดท่องเที่ยวเชียงตุงให้เป็นไทย ยินดีต้อนรับครับ ท่านต่อมาบอกว่าตามประวัติศาสตร์ ผู้คนเชียงตุงและกลุ่มไทยใหญ่ คือกลุ่มคนของอาณาจักรล้านนา ซึ่งปัจจุบันล้านนาก็คือคนไทย ไทยมาจากคำว่าไทยสมัยก่อนนิยม เขียนเป็นบาลี ซึ่งไม่มีสระไอ ดังนั้นจะเขียนว่า เทยะ แต่พอมีการเปลี่ยนแปลงจากสยามเป็นไทย จึงติดตัวยอมาจากภาษาบาลี อาณาจักรภาคกลางของไทย อยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์กับล้านนา มีความสัมพันธ์กันมายาวนาน รวมกลุ่มเพื่อต่อต้านอิทธิพลของพม่า แต่ยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษได้แบ่งแยกออกไป จากนั้นเมื่อมีการคืนเอกราชให้ ก็มีการตกลงกันในรูปแบบการปกครอง ผู้ปกครองเชียงตุงในสมัยนั้น ต้องการแยกตัวเป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับไทยและพม่า พวกเขาคงมองว่าถ้ามาอยู่กับไทยก็จะต้องหมดอำนาจลง กลายเป็นจังหวัด แต่ถ้าอยู่กับพม่า ภายใต้ข้อตกลงแยกตัวเป็นอิสระ ก็จะกลายเป็นผู้ปกครองรัฐ ซึ่งมีอำนาจมากกว่าผู้ว่าการจังหวัดอยู่แล้ว จึงตกลงทำสัญญาร่วมกับพม่า อยู่ร่วมกันแบบสหภาพ ถ้าเป็นคำพังเพยไทยพูดว่าเป็นหัวหมาดีกว่าหางสิงโต แต่ระดับประชาชน พวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรมาก เป็นประเทศไหนก็ได้ ชื่ออะไรก็ได้ แต่ขอให้มีความปลอดภัย ความมั่นคงในชีวิต ไม่ทุกข์ยากลำบาก ทำมาหากินได้ คิดคิดไปก็น่าเสียดายเหมือนกัน ถ้าสามารถแยกเอกราชได้จริง เชื่อว่า เขาจะเป็นรัฐที่ใกล้ชิดกับไทยมากกว่านี้ การรวมประเทศกับไทยนั้นโอกาสแทบเป็นศูนย์ โอกาสที่เป็นไปไม่ได้ คือลิบหลี่ ต้องแยกเอกราชก่อน จากนั้นถ้าเข้าร่วมกับไทย อาจจะอยู่ในสถานะเครือจักรภพ แบบที่แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์อยู่กับอังกฤษ คือปกครองตัวเองทั้งหมด ภายในเป็นรัฐในอารักขา ได้สิทธิพิเศษบางประการ ท่านนี้ให้ความคิดเห็นว่า ถ้ารวมกันได้ถือว่าดีมากๆ พี่น้องกลับมาอยู่ด้วยกัน แต่ทางปฏิบัติคงจะยากมาก เพราะเวลามันผ่านมาแล้ว เงื่อนไขต่างๆ มันมีมากขึ้น พม่าไม่ยอมแน่นอน เขาต้องถือสิทธิ์ที่ไทยเคยยกให้ประเทศ อังกฤษไปแล้ว เราก็อยากได้ของเราคืนในอนาคต อาจจะมารวมกันได้ ขอให้เป็นแบบนั้น ให้กำลังใจครับ ท่านนี้บอก ควรให้ ยู เอ็น มาช่วยจัดการลงประชามติ ถ้ารวมกับไทยได้ก็จะดี จะได้มีคนรับพื้นที่เพิ่มขึ้น ประเทศไทยตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปี มีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเด็กเกิดน้อยมาก เรายังต้องการแรงงานอีกมาก เพื่อรักษาสภาพเศรษฐกิจของประเทศ รวมทั้งฝันที่เป็นจริง ที่อาจจะได้เห็นหิมะในบางปีที่รัฐฉาน ท่านต่อมาบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ประเทศไทยยินดีต้อนรับคนไทยใหญ่ กลับคืนสู่ประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ครับ ท่านนี้บอกว่า สวัสดี เรื่องและประเด็นดังกล่าว ในภาพรวมคนไทยยินดีกับสิ่งนี้ เพราะเราคือญาติพี่น้องกัน คนไทยยินดีต้อนรับ แต่มันคงผ่านความต้องการและการแสดงออกของชาวไทยใหญ่ ที่ต้องการแสดงออกด้วยความสุจริตใจ จริงใจ คนดีและไม่ดีนั้นมีทุกพื้นที่ ยินดีต้อนรับพี่น้องของเราครับ ขอให้เป็นจริง ท่านนี้ให้ความคิดเห็นว่า ยินดีมากๆ ความเป็นอยู่วัฒนธรรม ทัศนคติ รอยยิ้ม นิสัย คล้ายคนไทยมากๆ เพลงชาติทำนองยังเหมือนกันเลย และจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเที่ยวเชียงตุงด้วย ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า รักกันแบ่งปัน ช่วยเหลือเกื้อกูล อะไรก็ได้หมดถ้าสดชื่น อบอุ่น ท่านต่อมาคิดว่า คนไทยมองคนไทยใหญ่เป็นพี่น้องกัน แต่ในความเป็นจริงยากมากๆ ที่จะกลับมาเป็นไทยเหมือนสมัยก่อน พม่าไม่ยอมแน่ๆ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า ผมเองก็อยากได้พี่น้องไทยเรากลับคืนบ้านเราเหมือนกันครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเราเสมอครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่าถ้าคุณยอมรับกฎหมายของไทยได้ มันก็รวมกันได้แน่นอน คนเหมือนกันช่วยเหลือกันไป ท่านต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับสุดหัวใจ เราทั้งผองล้วนพี่น้องกัน ท่านต่อมาบอกว่าถ้ารวมกันได้ก็ดีใจ ถ้าไทยใหญ่ประกาศเอกราชจากพม่าได้แล้ว ก็สามารถรวมกับไทยได้ เรายินดีต้อนรับ ท่านต่อมาบอกว่า ผมเป็นคนเชียงใหม่ เรามีภาษา วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และบรรพบุรุษร่วมกัน หากวันข้างหน้ากลับมารวมกันได้ ยินดีต้อนรับครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่ายินดีต้อนรับรัฐฉานทุกเวลา เราคือญาติพี่น้องกัน ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า ผมยินดีต้อนรับคนไทย หัวใจไทยทุกคนไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ในมาเลเซีย พม่า จีน ลาว เขมร และเวียดนาม ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่ารากเหง้าอันเดียวกัน ยินดีต้อนรับเลยครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่าเห็นด้วยครับ อยู่กับประเทศไทยดีกว่า อดีตเคยอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกัน ยินดีต้อนรับครับ ท่านต่อมาบอกว่า ตอบแทนคนไทยยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยหัวใจ ทุกชีวิตจะมีความสุข ท่านต่อมาบอกว่าเชียงใหม่ เชียงราย เชียงของ เชียงตุง เชียงรุ้ง ห้าเมืองญาติพี่น้องคนไทย ผมมองได้สองแนวทาง หนึ่ง ประกาศอิสระ รัฐฉานเป็นเอกราช โดยไทยสนับสนุนเป็นเพื่อนบ้านที่ดี สอง มาร่วมเป็นจังหวัดหนึ่งคงยาก เพราะคิดว่าผู้นำปกครองรัฐฉานไม่น่ายอม ถ้ายอมอาจเป็นไปในแนวทางเขตปกครองพิเศษมากกว่าครับ ท่านนี้บอกว่ายินดีต้อนรับครับ พูดไทยชัดซะขนาดนั้น มาครับ มาเป็นจังหวัดหนึ่งของไทย สามารถใช้การปกครองพิเศษแบบพัทยาหรือกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวไปเลย รัฐฉานจะเจริญกว่าเดิมแน่นอน มาช่วยกันพัฒนาประเทศกันครับ พวกตะวันตกทำวุ่นวายไปหมดเลย ถ้าคุณทั้งรัฐยินดี เข้ามาร่วมด้วยภายใต้พระบรมโพธิสมภารในหลวงของเรา เรายินดีที่สุดครับ พัฒนาพื้นที่ภูเขาสูงไม่ใช่ปัญหา เมืองท่องเที่ยวอย่างดีเลย อากาศเย็นชอบดีครับ ท่านต่อมาบอกว่าในฐานะที่เป็นคนไทยก็รู้สึกดี คนไทยใหญ่ รักเมืองไทย ชอบเมืองไทย ทำอะไรที่เป็นไทย ชอบพูดไทย ฟังเพลง ดูละครไทย ในฐานะคนไทย มีความรู้สึกว่า คนต่างชาติที่มีจิตใจที่จริงใจ ชื่นชมไทยจากใจจริง และเมื่อเข้ามาไทยก็ไม่สร้างปัญหาก็คือไทยใหญ่ ยินดีต้อนรับพี่น้องไทยใหญ่จากใจจริง อยากให้รัฐฉานมารวมกับไทยเร็วๆ ดูแล้ว ถึงอยู่ไกลถึงเมืองยางที่อยู่ติดกับจีน แต่ทุกอย่างก็ยังชื่นชมไทย พูดไทยได้แม้แต่เด็กๆ ยังพูดคุยด้วยภาษาไทย มาเลยเร็วๆ ยินดีต้อนรับ ท่านต่อมาบอกว่า Welcome to Thailand ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับ สองดินแดนจะรวมเป็นประเทศหนึ่งเดียว สักวันหนึ่ง อย่างแน่นอนครับ ท่านต่อมาบอกว่าสำหรับผมยินดีพี่น้องไทยใหญ่คืน สู่อ้อมกอดไทยแลนด์เหมือนเดิมครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า รวมเหล่าเผ่าไทยพัฒนาไปด้วยกัน พวกใจแคบก็อ้างแต่เรื่องเก่าๆ ว่าสมัยก่อนเขาขอร่วมกับพม่ากลัวเป็นภาระ แต่คนที่มองไปที่อนาคต จะรู้ว่ายิ่งรวมกันยิ่งมีพลัง ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า อย่าช้า คนไทยใหญ่เชียงตุง มาร่วมไทยได้เลย อย่าคิดเป็นอิสระจากพม่า เพราะพม่าไม่ยอมให้เป็นอิสระแน่นอน คนไทยสยามยินดีต้อนรับ พี่น้องที่พลัดพรากจากกันมานาน จนได้รับความทุกข์ยาก บ้านเมืองพังพินาศเพราะพม่า รัฐฉานมีหลายชนชาติก็เริ่มรบชนะพม่าแยกตัวออกมา อิสระจากพม่าแล้ว แถวติดจีนคงไปรวมกับจีนแน่ในอนาคต เพราะพูดภาษาจีนใช้เงินหยวนแล้วตอนนี้ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า ยินดีต้อนรับครับ เมื่อถึงเวลาเลือกตั้งอีกครั้ง กลับสู่อ้อมกอดอีกครั้ง กลับบ้านเรา ท่านต่อมาคิดเห็นว่า จริงๆรัฐฉานเคยรวมกับไทยตั้งแต่สมัยพระนเรศวร เราเหมือนพี่น้องแต่ไหนแต่ไร ถ้าวันข้างหน้าทำได้ก็ยินดีต้อนรับ ท่านนี้ให้ความคิดเห็นว่า ไทยใหญ่ต้องเป็นเอกราชให้ได้ก่อนครับ เพราะรัฐบาลไทยเข้าไปยุ่งไม่ได้ จากนั้นจึงค่อยมาทำแบบสอบถามของรัฐฉานเอง และรัฐไทยเองด้วย คนไทยคนอื่นไม่รู้จะคิดยังไง แต่สำหรับผมยินดีมากๆ ที่จะได้พี่น้องกลับมารวมกันได้ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่าเศรษฐกิจจะดีด้วยกัน แต่ต้องเป็นเอกราช และทำประชามติ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน เชื่อว่าคนไทยทุกคนยินดีต้อนรับครับ ท่านต่อมาบอกว่า ก็เพราะชาติล่าอาณานิคมอย่างอังกฤษไง คนไทยถึงได้แยกกัน พม่าก็ฉวยโอกาสเอารัฐฉานของไทยไป ชาวรัฐฉานต้องรวมพลังกัน แล้วทำประชามติว่าต้องการกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของไทย ขอให้ประสบความสำเร็จ ท่านต่อมาบอกว่าพม่าเขาไม่ยอมหรอก มันเป็นไปได้ยาก แต่จะมารวมกันได้เราก็ยินดีต้อนรับค่ะ แต่อย่ามามุดรั้วเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ต้องมีพาสปอร์ต ต้องมีวีซ่าท่องเที่ยว หรือถ้าจะมาทำงานก็ต้องมี เอ็ม โอ ยู และ Work Permit แต่พม่าส่วนใหญ่จะชอบมุดมาทางเส้นทางธรรมชาติ แล้วเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทย นี่คือปัญหาที่คนไทยไม่ยอมรับค่ะ ท่านต่อมาบอกว่าเรื่องนี้ต้องถามรัฐบาลพม่าและองค์กรสหประชาชาติ และประเทศเจ้าอาณานิคมอย่างประเทศอังกฤษ ที่เอาดินแดนสยามไป ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า คนไทยทุกคนยินดีต้อนรับพี่น้องชาวไทยใหญ่จากรัฐฉานทุกท่านครับ คงจะอบอุ่นไม่น้อยที่เราจะได้อยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันเหมือนเดิม เพราะในอดีตเราก็อยู่ร่วมกันมาอย่างช้านาน พวกเรามีเชื้อชาติเดียวกัน มีบรรพบุรุษเดียวกันมาตั้งแต่อดีต พวกเราเคยช่วยกันรบฆ่าศึกเพื่อรักษาแผ่นดิน รักษาประเทศชาติ แต่เมื่อไม่นานมานี้ ประเทศนักล่าอาณานิคม มันมาแบ่งแยกแผ่นดินรัฐฉานไปจากประเทศไทย ถ้าหากเราจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง เหมือนในอดีต มันคงจะวิเศษสุดๆครับ เราจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกันครับ ท่านต่อมาบอกว่า ไทยใหญ่เป็นแบบกทม เป็นเขตปกครองพิเศษ ข้ามไปมาหาสู่กันได้ ได้สิทธิการเรียนรู้ ผู้สูงอายุ ได้เบี้ยเลี้ยงทุกคน ท่านต่อมาบอกว่า พม่าบางคนมาทำพฤติกรรมไม่ดีกับประเทศไทย มาตั้งแก๊งทำให้คนพม่าดีๆต้องเดือดร้อนไปด้วย ทุกวันนี้ สามประเทศเดือดร้อน ลาว กัมพูชา เมียนมา ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า คนไทยอยากให้ไทยใหญ่ของประเทศไทยเหมือนเดิม เพราะรัฐฉานก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ท่านต่อมาออกมาให้ความคิดเห็นว่า คนเก่งๆ ที่รอถูกเจียระไนในรัฐฉานมีเยอะมาก รู้สึกเสียดายโอกาสที่จะพัฒนาทรัพยากรคนเหล่านี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ยินดีต้อนรับมากๆ เพราะเชื่อเลยว่าคนที่นี่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาแน่นอน ไทยเราเก่งเรื่องการทำทุกที่ให้น่าเที่ยว และจัดสรรทรัพยากรเก่ง รัฐฉานจะเป็นเมืองหนึ่งที่มีชื่อในการท่องเที่ยวและผลผลิตต่างๆแน่นอน ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า โดยความคิดเห็นส่วนตัวยินดีต้อนรับรัฐฉานและคนไทยใหญ่ ถ้าจะมาเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบแปด ของประเทศไทยครับ แต่ผลดีผลเสียก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคง และกระทรวงต่างๆของไทยที่จะต้องคิดผลดีและผลเสียอย่างรอบด้านครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า ยินดีครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราร่วมกันปัญหายาเสพติดคงจัดการได้ง่ายขึ้น ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า ดีใจและยินดีมากครับ เพราะเราต่างมีขนบธรรมเนียมประเพณีและศาสนาเดียวกัน ภาษาก็ใกล้เคียงกันมาก และอยู่ร่วมกันเป็นพี่น้อง เป็นญาติมิตรกันมาอย่างเนิ่นนานแล้วครับ ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่า ฉันคนหนึ่งแหละที่เห็นด้วยกับการรวมชาติไทยกับไทยใหญ่ เพราะก่อนนั้นก็เคยเป็นชาติเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน อุปนิสัยใจดี โอบอ้อมอารีเหมือนกัน ถ้าเรารวมกันได้จะดีมากๆ เห็นด้วยครับ ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า การผนวกดินแดนเป็นเรื่องดี หากไม่สร้างปัญหาเรื่องความมั่นคง คงไม่มีใครปฏิเสธ ประโยชน์ที่เกิดร่วมกัน ไทยมีพรมแดนต่อจีนเป็นเรื่องน่าสนใจ การแชร์ทรัพยากรธรรมชาติและระบบเศรษฐกิจ จะเกิดขึ้นได้จริงรัฐฉานต้องมีอิสรภาพ มีเสถียรภาพทางการเมืองและความมั่นคง เริ่มมีสนธิสัญญาร่วมกันในการรวมเศรษฐกิจเช่น การส่งเสริมการค้าการลงทุน การใช้สกุลเดียวกัน ต้องมีความเชื่อมโยงกันหลายๆด้าน จึงจะผนวกดินแดนได้ ท่านต่อมาบอกว่า ผมอยู่ทางใต้แต่ก็ยินดี และจะดีใจมากถ้ารัฐฉานและชาวไทยใหญ่ มารวมกับประเทศไทย ปัญหาอยู่ที่ชาวรัฐฉานเองว่าจะพร้อมใจกันแค่ไหน เพราะรัฐฉานเองก็ยังมีกันหลายกลุ่ม หลายพวก หลายชาติพันธุ์ ทุกกลุ่มนี้จะเห็นด้วยอย่างพร้อมเพรียงกันหรือไม่ จะยอมรับการใช้ชีวิตภายใต้กฎหมายไทยได้หรือไม่ สำหรับสภาพพื้นที่นั้น ถ้าได้รวมกันแล้วคิดว่าไม่ยากในการพัฒนา คือพัฒนาไปตามสภาพพื้นที่ แต่ละแห่งตามความเหมาะสมด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ จะทำให้พัฒนาได้เร็ว เพียงแต่ต้องใช้เวลาในการปรับสภาพแบบค่อยเป็นค่อยไปตามวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น ท่านต่อมาให้ความคิดเห็นว่าไทยใหญ่เชียงตุงก็คือคนไทยในสมัยนั้น ยุคของสยามประเทศ คนแก่รุ่นเก่าเขาก็รู้ดี แต่คนรุ่นใหม่บางคนเขายังไม่รู้ รัฐฉานก็คือคนไทย อังกฤษเป็นฝ่ายปกครองพม่าในสมัยนั้น ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ยินดีต้อนรับเสมอครับ ลงประชามติของประชาชนส่วนใหญ่ในรัฐฉาน แล้วยื่นเรื่องให้ไทยเข้าไปปกครอง เข้าไปเป็นประเทศไทยก็ได้ครับ ให้รัฐฉานมีเจ้าเมืองตัวเอง มีผู้ว่ามีผู้นำเช่นเคย แต่ขอให้อยู่ในส่วนหนึ่งของไทย การปกครองของไทยก็ได้ครับ เชียงใหม่ก็ยังมีเจ้าฟ้าเจ้าเชียงใหม่อยู่เหมือนเดิมครับ แต่เป็นไทยครับ ท่านต่อมาบอกว่า ในฐานะคนไทยก็ควรรวมคนเชื้อไทยเหมือนกัน รัชกาลที่หนึ่งได้รวบรวมคนไทยเป็นหนึ่งเดียว แต่โดนอังกฤษและฝรั่งเศสมาเอาไปเป็นอาณานิคมของตนครับ ท่านนี้ให้ความเห็นว่ายินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยใหญ่ครับ หลังจากที่สายเลือดไทยแตกกระซ่านกระเซ็นกันไป แตกแยกกันไปตามวิถีโลก หากร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกัน รวมกันเพื่อกลับมาเป็นชาติเดียวกันก็เป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ประชาชนรัฐฉานหากมีความต้องการร่วมกับแผ่นดินไทยก็ดี เพราะรัฐฉานมีทรัพยากรและพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ประเทศไทยจะได้อาณาเขตพื้นที่ดินแดน และประชากรเพิ่มขึ้น ประเทศไทยก็จะได้เม็ดเงินภาษีแวตและภาษีต่างๆเก็บเข้ารวมรวมกับงบประมาณเข้ารัฐไทย เมื่อได้เม็ดเงินภาษีเพิ่มขึ้น ก็จะนำเม็ดเงินภาษีไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ให้รัฐฉานเจริญขึ้น ท่านต่อมาให้ความเห็นว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยพูดไว้สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านไปที่แม่สายที่เขตพรมแดนเหนือสุดในสยาม ท่านบอกว่าอีกหน่อยจะรวมเป็นประเทศเดียวกัน ก็ขอให้กำลังใจชาวรัฐฉาน อดทนต่อสู้ในเส้นทางแห่งความหวังนี้ และอธิษฐานขอบารมีพระอริยเจ้า ผู้ปกปักรักษาผืนแผ่นดินทั้งสอง ให้สามารถรวมกันได้เมื่อถึงเวลาสมควร ท่านต่อมาให้ความเห็นว่า ถ้าเป็นไปได้ มีการ ทำประชามติแยกตัวจากพม่าอย่างสันติ คนไทยก็ยินดีต้อนรับคนไทยใหญ่ทุกคน เพราะเราเชื้อชาติเดียวกัน เราพี่น้องกลับมาอยู่ร่วมกันก็น่าจะมีความสุขร่วมกัน ดูแลกันให้มีความสุขไปด้วยกัน งานนี้ผู้นำชาติไทยต้องมีความกล้าหาญที่จะแสดงตัวตน และจุดยืนในการรับรัฐฉานมาอยู่ด้วย อย่างหนักแน่นและจริงใจ ท่านต่อมาบอกว่า รวมชาติรวมแผ่นดินแล้ว ถนนโรงพยาบาล โรงเรียน ขยายเข้าไทยใหญ่ รวมชาติไทยเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ ช่วยกันพัฒนาแผ่นดิน ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ไม่ติดเลยสักนิด มาร่วมพัฒนาชาติไทยไปด้วยกันครับ ท่านนี้บอกว่าคนเมืองเหนือเมื่อก่อนคือ อาณาจักรล้านนาที่มีบรรพบุรุษจาก สิบสอง ปันนา เช่นเดียวกันกับพี่น้องไทยใหญ่ในรัฐฉาน ภาษาพูด วัฒนธรรม ประเพณี แทบจะเหมือนกัน หากตัดเรื่องเขตสันปันน้ำ เมื่อก่อนก็เป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว อาศัยอยู่ที่ราบตามแม่น้ำโขง น้ำเมย ผมคนเมืองเหนือยินดีต้อนรับพี่น้องรัฐฉาน เชียงตุงครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคนไทยที่มีต่อรัฐฉาน ในการอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หากชื่นชอบคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีปั้นช่องนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ